ครับผมกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดตุปูทุกคนครับผมสวัสดีประจำช่วงเช้านะครับของวันที่ยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเมื่อนี้ทางฟาร์มเฮามีงัวแม่ลูกครับมาเปิดแบงอยู่หาโคมนะครับหาโคมเป็นชุดไทยกลางสองนะครับแล้วก็ชุดไทยน้อยอีกสามนะครับอ่านี่ครับ อ่าเดี๋ยวเริ่มจากชุดไทยน้อยก่อนนะครับงัวราคาถือๆครับผมชุดแรกครับเป็นงัวลูกผูนะครับแม่ลูกผูงัวลูกตัวที่สามครับนี่ส่วนสูงแม่อายุร้อยยี่สิบสองนะครับ นี่ทรงลูกผู เบิ่งครับตัวดีนะครับตัวดี แดงๆติดเป็นไทยเชาเล่มากนะครับลูกหมอนสี่เดือนนะครับผม นี่ตัวแม่เพิ่นนะครับ อ่า นี่นะครับ เขาครับชุดตัวเมียนะครับเป็นแม่ลูกเมียทั้งสองโคมครับแม่ลูกเมียทั้งสองโคมนี่ครับโคมแรกครับ แม่เขานี่ครับลูกสาวเชาเล่นี่นะครับอยู่ประมาณสี่เดือนแล้วกันครับอันนี้งัวลูกสองนะครับชุดนี้งัวลูกสองส่วนสูงแม่อายุร้อยยี่สิบห้านะครับ นี่ครับผม อ่าตัวแดงนี่เป็นลูกของตัวนี่นะครับผมตัวเขาหักนี่นะครับตัวแดงนี่แม่เพิ่นนะครับ งัวขอกเดียวกันครับ อ่างัวหกตัวนี่นะครับเป็นตัวแม่หาตัวผู้หนึ่งครับผม งัวหกตัวเอาไปนะคะแค่สามหมื่นสองพันบาทนะครับผม สามหมื่นสองพันบาทถึงงัวหกตัวครับบ่ถือหอดโคมละมือเอ่อบ่อ่าถือเฉลี่ยตกโคมละมือน้อยๆนะครับ เฉลี่ยตกโคมละมือน้อยๆนะครับผม นี่บ่หอดหมื่นพันจอยนะครับ งัวหกตัวครับผมสามหมื่นสองพันบาทพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแรกครับเก็บเงินปลายทางทุกบาทนะครับ นี่นะครับชุดไทยน้อยนะครับเดี๋ยวรีวิวให้เบิ้งรอบๆอีกแค่นึงครับ นี่นะครับ ตัวแม่นี่ลูกผูนะครับแล้วก็ชุดลูกเมียนะครับลูกเมีย เนี่ยครับ เอาปล่อยใส่หัวใส่สวนไว้ครับงวดราคาบ่แพงครับผม โอเคครับหกโตนะครับสามหมื่นสองพันบาทครับผม ต่อไปเป็นชุดไทยกลางเขานะครับชุดไทยกลาง อ่าเริ่มต้นด้วยแม่ลูกผูคมแรกครับนี่งัวลูกสองครับ เบิ้งครับ นี่ลูกไส้ครับ ทรงลูกรอครับผมทรงลูกงามครับ ส่วนสูงแม่ร้อยสามสิบนะครับนี่แม่โบดพร้อมนะครับผมแม่โบดพร้อม นี่นะครับ นะฮะแม่ โคมนี่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับผม อ่านี่ครับ คมที่สองก็เป็นแม่ลูกผูกันครับอันนี้งัวลูกสามนะครับส่วนสูงอยู่ร้อยสามแปดถึงร้อยสี่สิบอันนี้ที่โค้งใหญ่กว่านะครับผมลูกลูกผูกันครับนี่ลูกไส้ นี่น้ำกันจ่อย เท่าไรให้เบิ้งนะครับ เนี่ยเนี่ยนี่ครับลูกไส้เพิ่น นี่ครับ ทรงลูกงามครับผมทรงลูกงามทั้งสองตัวเลย นี่นะครับโคมนี่หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะครับโคมใหญ่นี่หมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับผม หรือนะครับท่านใดอยากยกไปครับงัวสองโคมใหญ่ครับผม อ่าเป็นชุดไทยกลางนะครับ ตัวหนึ่งก็เกือบหอดไทยใหญ่แล้วนะครับ งัวสี่โตนะครับ จากราคาสามหมื่นหกผมเอาน้ำแค่สามหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับผม สามหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับ ชุดไทยใหญ่นะครับ ไทยใหญ่ไทยกลางนะครับ ผมนี่ชุดแดงนี่นะครับสี่ยกสี่แยกจังไดกะเบิ้งรายละเอียดดีๆนะครับ ผมเบิ้งรายละเอียดดีๆ อ่าเบิ้งดีแล้วโทรมาครับศูนย์แปดสี่ สามสองหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าเก้านะครับพิกัดของเขาตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแคนอำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม มาโค้มใดสนใจโค้มใดนะครับเน้นเป็นการโทรนะครับเน้นเป็นการโทร อ่า มาแต่ว่ามักนะครับ ผมเปิดคอกเปิดรักฐานได้เลยครับเขาจัดส่งให้ฮอดคอกฮอดหมองนะครับว่าเขาเมื่อทันแล้วนะครับปล่อยได้จกเงินจ่ายกันเทียเดียวครับผมปลอดภัยแท้แน่นอนครับบ่ได้ขอมัดจำก้อนแม้แต่บาทเดียวนะครับว่าทุกโตนะครับ ประกันตำหนิให้ขาทกขาถอนนะครับ กระดูกสวงสุดด้วนนะครับเขาประกันตำหนิให้ อ่า นะครับ หาแม่อ่า อันนี้ก็เป็นชุดน้อยนะครับ ชุดน้อยเน้นเป็นการยกนะครับ ผมเน้นเป็นการยกนะครับ บ่อยากแยกนะครับเพิ่นมาน้ำกันเด้อครับ ผม ง้อขอกเดียวกันนะครับ ไปดอกหาแม่ก็เร็ว อ่า นี่นะครับ ชุดน้อยนี่สามหมื่นสองพันบาทนะครับ ชุดใหญ่ ชุดใหญ่นี่สามหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับห่างกันนิดเดียวว่าเป็นหยังครับอ่าห่างกันนิดเดียวนะครับ ผม ก็ตามเกรดนะครับ ขายง้อตามเกรดครับผม อ่ามาคมไหนโทรมาครับศูนย์แปดสี่ สามสองหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าเก้าครับผมสำหรับมื้อนี้ก็มาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสนใจสนใจโทรมาครับศูนย์แปดสี่ สามสองหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าเก้าสำหรับมื้อนี้ฝากไว้เท่านี้กับสวัสดีครับ